นี่คือปฏิทินสำหรับปี สองห้าหกหก นะครับ รับปีใหม่ของ BLS สามหกห้า อาหารเสริมสวดมนต์ ความพิเศษก็คือตรงนี้เห็นไหมครับ คือเทพพระคลังมหาสมบัติ ซึ่ง ปฏิทินนี้ก็เราจะดูวันเดือนปีเราก็ดูด้านนี้เห็นไหมฮะ เราก็กำหนดตารางชีวิตเราไป แต่อันนี้พิเศษครับ ปฏิทินนี้มูได้ด้วย คือขอพร บูชาด้านหลัง มีรูปเทพพระคลังตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะที่นูนพิเศษนะครับ ผมต้องการให้ลักษณะของภาพเนี่ยแบ่งแยกชัดเจนออกมาเป็นตรงนี้เพื่อที่จะเวลาหมดปี หกหก แล้วเนี่ยเราก็ตักเอาตรงนี้ส่วนนี้นะครับ บูชาต่อได้ อันนี้มูยังไงก็คือด้านหลังเนี่ยครับ ก็จะเป็น คาถาบูชาจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ นั่นก็คือสิ่งที่พิเศษครับที่จะมอบให้สำหรับผู้ที่ซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริม BLS สามหกห้า จำนวน สอง กล่องขึ้นไปก็จะได้รับสิ่งนี้ครับ ปฏิทินรับปี สองห้าหกหก อย่าพลาดนะครับ สนใจทัก ไลน์แอดมินมาได้เลย